ก่อนนี้เจออะไรกันมาบ้างคะเนี่ย มาดูพลังงานในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ของคุณกันดีไหมคะ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวมาดูซิว่าคลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่า โอ้โห ก่อนนี้เจออะไรกันมาบ้างคะเนี่ย สถานการณ์ที่มันมีความพลิกผัน ไม่ได้ดั่งใจ มันเป็นเหมือนกับมันผิดแผนไปหมดเลยอะกับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา มันจึงเป็นจังหวะที่บางครั้งบางคนยังตั้งตัวไม่ได้ด้วย ยังอยู่ในจุดที่ฉันจะเอายังไงต่อ ฉันจะไปยังไงดี ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่า อะไรที่มันเสียไปแล้ว เสียหายไปแล้วอะมันอยู่ในจุดที่คุณต้องยอมรับมันแล้ว ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว หลังจากนั้นไปต่อ สู้ต่อไปยืนหยัดในสิ่งที่คุณมีความเชื่อ คุณรู้ว่าคุณทำมันได้ดีนะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไป แล้ววาระนี้ก็เดินหน้าต่อลุยต่อกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งใหม่ ความพลิกผันที่คุณได้เจอ มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าหลังจากนี้ คุณจะไปยังไงต่อ แล้วคุณก็จะได้เจอศักยภาพบางอย่างที่คุณไม่เคยได้เห็นมาก่อนในตัวของคุณเอง มันคือการก้าวสู่หน้าใหม่ของชีวิตของคุณ ที่คุณกำลังจะเติบโต แล้วก็พัฒนาตัวเองจากบทเรียนแห่งชีวิตค่ะ ความเจ็บปวดต่างๆที่คุณเจอมา นี่เลยมันคือบทเรียนสำคัญ มนุษย์เรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีทั้งเรื่องที่ทำให้เราสุขใจ และเรื่องที่ทำให้เราผิดหวัง แต่ถ้าเรายังจมอยู่กับมัน ไม่เดินหน้าต่อ มันก็เหมือนกับตัวเราก็ยิ่งหนักแล้วก็จมลงไปหนักขึ้น และไพ่อยากจะบอกคนที่มาเห็นคลิปนี้ว่า มันไม่สูญเปล่าหรอกค่ะ กับความเหนื่อยยากและบทเรียนชีวิตต่างๆที่ผ่านมา ทุกหยาดเหงื่อมันนำคุณมาอยู่ในจุดนี้ค่ะนำมันมาเป็นบทเรียนและทำให้มันพัฒนาตัวคุณต่อไปในอนาคต ปีหน้าฟ้าใหม่ คุณจะเติบโตขึ้น เป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง เป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้น จากบทเรียนในอดีตที่ผ่านมาค่ะ